สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลาย หลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอ ไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะ ถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อย เองก็จะเจอ หรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้ หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้ว หรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ก็จัดเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อย ดูแบบไม่ต้องเปื่อย เปิดกันไปยาวๆ หลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่704 อย่างไรก็ตาม ตอนนี้พอทุกอย่างสงบลง เขาไม่อาจทำให้ตัวเองลืมไปได้ วันนี้อีกปีแล้ว วังหลินก้มหน้าและนั่งลง นาทีนั้นมหาชั้นฟ้าส่วนลั่ว ยืนอยู่บนยอดเขา เฝ้าดูวังหลิน หลังจากนั่งลง วังหลินก็ถอนหายใจ แขนขวายื่นออกไป ใบหน้าปีศาจได้ปรากฏขึ้นมาห่อคุ้มร่างกาย ราวกับเขาไม่ต้องการให้ใครเห็นตัวเอง เขาเพียงต้องการใช้เวลาในวันนี้ ไปอย่างเงียบๆเท่านั้น ท้องฟ้าในแดนสวรรค์กำลังสดใส แสงอาทิตย์ทอประกายออกมาจากที่ไหนสักแห่ง มันส่องกระทบพื้น ไม่ได้ร้อนมากแต่อบอุ่น ภูเขาที่วังหลินอยู่กำลังเงียบสนิท เขาอยู่บนใบเรือหน้าปีศาจ เขามองไปยังท้องฟ้า ว่านเอ๋อ อีกไม่นานข้าจะไปยังแผ่นดินเซียนดารา ที่นั่นข้าจะหาทางชุบชีวิตเจ้า เชื่อข้า เชื่อข้า เหมือนที่ข้าสัญญากับเจ้าไว้คราวนั้น แม้สวรรค์อยากให้เจ้าตาย ข้าจะดึงเจ้ากลับมา จิตใจเขาสงบและโศกเศร้า วังหลินรู้สึกเหมือนไม่ได้มีเวลาอยู่ในโลกแห่งถ้ำแห่งนี้มากนัก อีกไม่นานเขาก็จะออกไป มุ่งสู่แผ่นดินเซียนดารา ในชีวิตวังหลินเดินทางสู่สถานที่ถิ่นหลายแห่ง ความโดดเดี่ยวอยู่กับเขาไปตลอดการเดินทาง แม้จะโดดเดี่ยวแต่รีมู่หวานก็อยู่กับเขาทำให้ความโดดเดี่ยวเบาบาง และยังพอทนได้ วันนี้เป็นวันพิเศษ วานเอ๋อ เจ้าจำได้หรือไม่ วังหลินจำอายุตัวเองไม่ได้ จำวันเกิดไม่ได้ แต่เขาจำวันนี้เมื่อหลายพันปีก่อนได้ วันนี้ก็คือวันที่เขาไม่มีวันลืม วันนี้ของทุกปีเขาจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเข่นฆ่าเพื่อทำให้ตัวเองลืม หรือการหนีจนฝังเรื่องนี้ไว้ในใจ ไม่ก็ปิดด่านบ่มเพาะจนเวลาแต่ละปีผ่านไปอย่างเงียบๆ อย่างไรก็ตาม ส่วนใหญ่เขาจะดื่มคนเดียว รสชาติเผ็ดของสุราค่อยๆลงสู่ลำคอ เขาไม่รู้สึกเผ็ดก็เพราะความโดดเดี่ยว ความโดดเดี่ยวความสูญเสียเต็มไปทั่วจิตใจ ไม่ว่าสุราจะแรงแค่ไหน ก็ไม่สามารถชำระทั้งหมดออกไปได้ วานเอ๋อ ข้ารับหลีเฉียนเหมยเข้ามาข้าขอโทษ วังหลินหยิบขวดสุราขึ้นมาดื่ม ความเมตตาขนาดนั้นเป็นสิ่งที่ข้าไม่สามารถตอบแทนได้ วานเอ๋อ ข้าไม่ต้องการความรักในชีวิตนี้เพราะการจากไปของเจ้าทำให้ข้าได้รู้ถึงคุณค่าของความรัก ข้าไม่สามารถทนมันได้ วันนี้เมื่อ 2,000 ปีก่อนเสียงร้องขอความช่วยเหลือพร้อมกับความคิดล้างแค้นได้จมสู่จิตใจวังหลินทำอะไรไม่ถูกและทำให้รู้สึกได้แต่การขอโทษเสียงนั้นทำให้วังหลินหยุดและหันศีรษะเขาเห็นร่างหนึ่งไม่รู้จักแต่อยากจดจำไว้ในชีวิตที่เหลือ ร่างนี้คือสตรีของเขา วังหลินรู้สึกเจ็บปวดและดื่มสุราหมดขวดโยนไปข้างหน้าและนำอีกขวดออกมา ห่างออกไปไม่ไกลมหาชั้นฟ้าส่วนลั่วกำลังนั่งอยู่ตรงนั้น มองพลังวังหลินความเศร้าและความโดดเดี่ยวที่เปล่งออกมาจากร่าง ทำให้เขาคอยตามไปด้วยวานเอ๋อรอข้าด้วยนะรอข้าใช้เวลาอีกไม่นานข้าทำมันได้แน่เขาดื่มสุราเฮือกใหญ่สะบัดมือปรากฏเป็นโลงศพเรียงสวรรค์ขึ้นตรงหน้าเขามองหลีมู่หวานกำลังหลับไหลอยู่ในโรงศพเผยรอยยิ้มอ่อนโยนแต่มันเหมือนเข็มทิ่มแทงในใจ เขามองหลีมู่หวานนานก่อนค่อยๆเปิดฝาโลง แขนซ้ายสั่นเทาเลื่อนมือเข้าไปในโรงศพสัมผัสใบหน้าหลีมู่หวาน เขาค่อยๆรูปใบหน้าของนางความเจ็บปวดในใจเปลี่ยนกลายเป็นคลื่นแห่งความโศกเศร้าถาโถมในใจ วานเอ๋อ หยาดน้ำตาผุดในดวงตา มันหยดใส่หลีมู่หวานทำให้เสื้อผ้านางเปียกชื้น เสี้ยววิญญาณของเจ้าหายไป มันไม่ได้อยู่ในทันสวรรค์อีกแล้วแต่ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าใครเอามันไปข้าจะนำมันกลับมา เขาหยิบขวดสุราขึ้นมาดื่มไปอีกกึกใหญ่ น้ำตาประสานกับสุรา แต่เขาก็ดื่มมันจนหมดตัวเขาเลือกจะโยนขวดสุราออกไปแขนขวาก็ชี้กลางหน้าผากแขนซ้ายชี้ตรงกลางหน้าผากของหลีมู่หวาน ภาพมายาหน้าปีศาจความฝันพันปี ใบเรือหน้าปีศาจรอบตัวเกิดการบิดเบือน ใบหน้าปีศาจคำรามจากนั้นหายไปตรงกลางระหว่างหน้าผากวังหลิน สายหมอกรอบตัวเขาหนาแน่นจนไม่สามารถมองเห็นทุกอย่างข้างใน ส่วนลั่วก็คิดสีหน้าเปลี่ยนไป เขามีความคิดบางอย่างขึ้นมาแต่ก็ถอนหายใจ ชี้ไปที่หมอกรอบตัววังหลินส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไป วังหลินไม่ใช่ว่าข้าอยากรบกวนเจ้าแต่ข้าจำเป็นต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้า ข้าไม่ได้เพียงแค่เลือกศิษย์ของข้าคนเดียว ข้ายังต้องการคนที่ปกป้องการเกิดใหม่ของข้าและคุ้มครองเผ่าพันธุ์เต๋าโบราณ คนนั้นต้องเป็นคนที่สำคัญที่สุดส่วนลั่วหลับตา ความคิดจึงเข้าไปในโลกความฝันที่วังหลินอยู่เขารู้สึกถึงความโศกเศร้าออกมาจากโลกใบนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มมีเปลวเพลิงมหึมาห่างออกไป เปลวเพลิงส่องสว่างขึ้น เสียงการเข่นฆ่าเหล่าวิชาปะทะกันจนได้ยิน วังหลินยืนอยู่ตรงนั้น สายตาสับสนค่อยๆหายไป เขามองกลับไปยังทิศทางของทะเลเมคา ผ่านไปสักพัก สองลำแสงลอยผ่านเบื้องหน้าวังหลิน เป็นหนึ่งบุรุษและหนึ่งสตรี สตรีด้านหน้าดูหน้าซีดเหนื่อยล้า ร่างกายสั่นเทา นางดูเหมือนนางฟ้าผู้อ่อนโยน สง่างาม นางคือหลีมู่หวาน บุรุษด้านหลังมีใบหน้าขื่นกาม ติดตามนางอย่างไม่เร่งรีบ น้องสาว กลุ่มเซียน13ของเจ้าถูกฆ่าสังหารไปแล้ว เจ้าจะหนีไปไหนได้ ขณะเขาเอ่ยขึ้น เสื้อผ้าส่วนใหญ่ของหลีมู่หวานถูกฉีกขาดจนเผยเห็นผิวกาย ขณะหลีมู่หวานกรีดร้อง ชายคนนั้นเลื่อนมือขวาขึ้นมา แววตาหื่นกามรุนแรงมาก ชั่วจังหวะนั้นหลีมู่หวานได้เห็นวังหลิน ตอนนี้จิตใจนางอ่อนแอจากการเผชิญหน้ากับความอับอายและอันตราย หลังจากจำได้ว่าวังหลินดูคุ้นหน้าคุ้นตา ท่าน พี่ชายช่วยข้าด้วย พอนางเอ่ยจึงเปลี่ยนทิศทางมาถึงด้านข้างวังหลิน คนผู้นี้คือผู้อาวุโสสำนักบ่มเพาะคู่แห่งแคว้นส่วนลั่ว เขาพบข้ามีเม็ดยาสวรรค์เบี่ยง เขาจึงตามข้ามา นางเป็นคนฉลาด เผยเม็ดยาเพื่อวังหลินลงมือปกป้อง ทว่าก่อนที่นางจะพูดจบนางตกตะลึง วังหลินกำลังมองนางด้วยรอยยิ้ม สายตาลาวกำลังมองคนที่ตัวเองรักมาหลายพันปี สายตานี้ทำให้หลีมู่หวานสั่นเทา ท่าน ขณะหลีมู่หวานกำลังเอ่ยปาก ชายหนุ่มห่างออกไปไกลได้เผยรอยยิ้ม เขาเห็นวังหลินแต่ไม่สนใจ เขายกแขนขึ้น ปรากฏกระบี่เหิน8เล่ม โจมตีวังหลิน วังหลินมองหลีมู่หวานจับนางไว้ หลีมู่หวานเต็มไปด้วยสายตาอับอาย ส่วนตัวเขามองไปยังชายที่เต็มไปด้วยตัณหาที่มีกระบี่เหิน8เล่ม เพียงแค่กวาดสายตากระบี่เหินทั้ง8จึงบิดเบี้ยวแตกสลาย ส่วนชายหนุ่มเมื่อสบตาวังหลิน หัวใจสั่นไหวกากโลหิต ขณะแววตาหวาดกลัวขึ้นมาร่างกายก็ฉีกกระชาก ทุกอย่างก็เงียบลง หลีมู่หวานดูตกตะลึงจนลืมตัว นางอยู่ในอ้อมแขนวังหลิน สายตามองมาที่นาง พี่ชาย พี่ชายท่าน ผ่านไปสักพักหลีมู่หวานจึงได้สติ นางมองวังหลินด้วยความอาย พอเห็นหลีมู่หวานเป็นแบบนี้ วังหลินถึงกับค่อยๆลดแขนลง ข้ามีนามว่าวังหลิน หลังจากวังหลินเอ่ยปากหลีมู่หวานก็ถอยไป 1,000 ฟุต นางหยุดและมองวังหลิน จากนั้นโค้งคำนับและรีบจากไป เห็นชัดว่าหลีมู่หวานหวาดกลัวเขาอย่างชัดเจน วังหลินเองก็มีรอยยิ้มแห่งความสุข แต่ความขมขื่นและความเศร้าได้ถูกซ่อนไว้ใต้รอยยิ้ม จนไม่มีใครได้เห็น ห่างออกไปไกล มหาชั้นฟ้าส่วนลั่วมองดูทั้งหมดนั้น กระทั่งจิตใจของเขายังรู้สึกถึงสายใยความเจ็บปวด เขามองวังหลิน มองรอยยิ้มบนใบหน้า และคิดเงียบๆ ต้องโดดเดี่ยวและเศร้าแค่ไหน ถึงทำให้คนคนหนึ่งดูมีความสุขในความฝันได้ วังหลินยืนยิ้มจนกระทั่งร่างหลีมู่หวานหายไป จากนั้นจึงหลับตาทุกอย่างรอบตัวหายไปพอลืมตาอีกครั้งเขาจึงอยู่ในแดนสวรรค์บนภูเขาที่มองหลีมู่หวานที่กำลังหลับอยู่ในโรงศพ ท้องฟ้าไม่เป็นสีครามอีกต่อไปแต่เป็นยามกลางคืนท้องฟ้ายามกลางคืนมีดวงจันทร์เต็มดวงแขวนอยู่กลางท้องฟ้า ราวกับมีร่างสองคนค่อยๆก้าวเดินด้วยกัน สองร่างนั้นคือหนึ่งบุรุษและหนึ่งสตรีมองดวงจันทร์กลางค่ำคืนนั้นสายลมค่อยๆพัดผ่านทำให้ผมสีขาวของวังหลินพลิ้วไหว สายลมอ่อนเสมือนฝ่ามือของวานเอ๋อรูปใบหน้าเขา คืนนี้ ดวงดาวและจันทรากระจัดกระจายเขาไม่อยากนอนหลับเพราะมีหลีมู่หวานอยู่ด้วย จิตใจวังหลินสงบนิ่งราวกับไม่ได้อยู่คนเดียว สายลมค่อยๆพัดจิตใจวังหลินลงไปยังโรงศพด้วยมันค่อยๆพัดผมสีดำของหลีมู่หวานให้ลอยขึ้น เรือนผมสีดำในโรงศพดูเหมือน ร่องรอยในท้องฟ้าแต่ท้ายสุดมันก็ขาดความแข็งแรงและตกลงมา จนกระทั่งแสงจันทร์สอดส่องให้วังหลินมองเห็นร่างแก่ชราหนึ่งห่างออกไป ร่างนี้ห่อคลุมด้วยแสงสีฟ้าด้านข้างเขาคือสตรีผู้หนึ่ง นางคือหลีเชียนเหมยพอดูคู่นี้มาถึงได้สักพักทั้งสองมองวังหลินเข้าไปในความฝันและเห็นน้ำตาหยดลงมาใส่หลีมู่หวาน สองพ่อลูกนั้นหันตัวกลับใต้แสงจันทร์ค่อยๆก้าวเดินออกไป ทว่าร่างแต่ละคนมีความอ้างว้างโดยเฉพาะสตรีข้างๆวังหลินหลับตาไม่ได้เอ่ยคำใดค่ำคืนนี้เป็นของเขาและหลีมู่หวานไม่มีคนอื่น กลางคืนถูกขับไล่ออกไปด้วยดวงตะวันแสงอีกสีนอกจากแสงจันทร์ได้ปรากฏ ตอนนี้วังหลินลืมตามองหลีมู่หวานในโรงศพ สายตาเสมือนมองไปยังนางเมื่อ1,000 ปีก่อนวานเอ๋อรอข้าเขาสะบัดมือเก็บโลงศพก่อนจะเงยหน้าขึ้น วังหลินดวงตาส่องสว่างถึงเวลาค้นหาวิญญาณดวงที่3แล้วเซียนเต่าสี่รุ้งและผีเฒ่าจางน่าจะค้นพบเบาะแสบางอย่างด้านนอกแดนสวรรค์นั้นเป็นไปตามที่วังหลินคิดหลังจากเจอเรื่องเต๋าแห่งสวรรค์พวกเขาไม่ยอมแพ้ในการตามหาวิญญาณดวงที่3ตอนนี้กลุ่มที่อยู่ในทะเลเมคากำลังเคลื่อนไหวอยู่ในค่ายกล น้ำเต้าบนศีรษะกำลังแผ่กระจายหมอกจำนวนมาก หมอกเสมือนเครื่องชี้ทางทั้งสี่คนกำลังติดตามไป พวกเขาทะยานผ่านดวงดาวแผ่นดินที่ลอยอยู่จนเคลื่อนทะยานเข้าหาดาราจักรทุกชั้นฟ้า ผีเฒ่าจางติดตามไปด้วย พวกเขาประคองความสมดุลและไม่ไปขัดขวางกันและกัน ผ่านไปสักพักน้ำเต้าด้านบนสี่จอมพล ก็เผยกระจายหมอกออกไปมากกว่าเดิมสายหมอกสั่นเทาเกิดเป็นร่างขนาดใหญ่ ร่างนี้ไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นอสูรดุร้ายคล้ายสุนัขมันเหมือนกิเรนแต่แตกต่างตรงที่สร้างขึ้นจากหมอก จมูกขยับราวกำลังดมกลิ่น ขณะต่อมาเจ้าอสูรก็พลันมองขึ้นไปเผยสายตาดุดัน มันกระโจนออกไปจากศีรษะของสี่จอมพลและพุ่งไปข้างหน้าสี่จอมพลมีท่าทีตื่นเต้นพร้อมกับติดตามไป ผีเฒ่าจางนั้นดวงตาสว่างจนยากจะซ่อนความคาดหวัง เจ้าอสูรตัวยักษ์สูดดมและเคลื่อนที่ต่อไปท้ายสุดก็มาเบื้องหน้าแผ่นดินรกร้างแห่งหนึ่งและเริ่มคำราม สี่ขุนพลรีบติดตามเข้าไปปรากฏบนแผ่นดินส่งสัมผัสวิญญาณห่อคุ้มแผ่นดินและเริ่มค้นหา ผีเฒ่าจางนั้นก็ปรากฏตัวส่งสัมผัสวิญญาณออกไปแต่ไม่นานก็ขมวดคิ้วแผ่นดินแห่งนี้รกร้างและเต็มไปด้วยซากปรักหักพังเมื่อนานมาแล้วมีชีวิตอยู่ที่นี่และมีคนธรรมดาอยู่จำนวนมากทว่าตอนนี้ทุกอย่างหายไปตามกาลเวลา ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่บนแผ่นดินมีแต่กลิ่นอายของอสูรดุร้ายไม่กี่ตัว สี่ขุนพลนั้นมองหน้ากัน พอเป็นแบบนี้พลังทำลายล้างจึงห่อคุ้มแผ่นดินพริบตาเดียวเกิดเสียงกรีดร้องโหยหวนพายุเข้าสังหารทุกสิ่งที่มีชีวิตบนแผ่นดินหลังจากทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดไปแล้วกลุ่มควันก็โผล่ออกมาจากแผ่นดินเข้าไปในปากอสูรหลังจากสูดดม เจ้าอสูรจึงส่ายหน้า ที่นี่ก็ไม่ใช่ แม้ว่าจะไม่ใช่ที่นี่แต่การที่เจ้าหมอกอสูรของราชันเทพอยู่ที่นี่ เพื่อดมกลิ่นนั้นหมายความว่าวิญญาณดวงที่สามต้องใช้เวลาเกิดใหม่อยู่ที่นี่ ยิ่งเจ้าหมอกอสูรดูดซับกลิ่นอายเกิดใหม่ของวิญญาณดวงที่สามมากเท่าไหร่มันยิ่งค้นหาตำแหน่งได้แม่นยำขึ้นเท่านั้น มันกลืนกินไปแล้วหลายครั้งจนใกล้ถึงเวลา สี่ขุนพลก็มองหน้ากันและออกไปจากแผ่นดินแห่งนี้ พวกเขาติดตามอสูรหมอกจนถึงขอบของทะเลเมคาสถานที่แห่งนี้นำทางไปสู่ดาราจักรทุกชั้นฟ้า ผีเฒ่าจางเองก็ติดตามไปมองหมอกอสูร ดูเหมือนวิญญาณดวงที่สามอยู่ในดาราจักรทุกชั้นฟ้าข้าใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่นี่ หากวิญญาณดวงที่สามอยู่ในดาราจักรทุกชั้นฟ้าจริง มันจะเป็นคนหรือเป็นอสูรกันแน่ อีกด้านหนึ่งของดาราจักรทุกชั้นฟ้าคือดาราจักรฟ้ากระจ่างก้อนเมฆสีรุ้งเคลื่อนทะยานผ่านดวงดาว เซียนเต่าสีรุ้งขมวดคิ้วมองหยดผลึกโลหิตในมือ เขาค้นหาไปทั่วดาราจักรฟ้ากระจ่าง ยกเว้นดาวเบญจธาตุเขาตรวจทุกตารางนิ้วของดาราจักรทุกดาวเคราะห์ทุกฝุ่นผงแต่ท้ายสุดกลับไม่พบ ขณะคิดเซียนเต่าสีรุ้งก็เงยหน้าเขาพบในภาพมายาสองชั้นว่าวิญญาณดวงที่สามนั้นล่องลอยมาที่ดาราจักรฟ้ากระจ่าง เขาเพียงแค่ไม่รู้ว่ามันไปหยุดอยู่ที่ดาราจักรฟ้ากระจ่างหรือไม่ เป็นเพราะช่วงเวลานั้นวังหลินได้ขัดขวางภาพมายาของเขาบังคับให้ตื่นขึ้นมา พอคิดแบบนี้เซียนเต่าสีรุ้งจึงมืดมนความเกลียดชังที่มีต่อวังหลินจึงเพิ่มขึ้นแม้จะไม่มีภาพมายาโดยโลหิตทั้งหมดที่ข้ารวบรวมระหว่างสงครามของดินแดนชั้นนอกและดินแดนชั้นใน ข้ายังสามารถตามหาวิญญาณดวงที่3ได้ หากเขาไม่ได้อยู่ในดาราจักรฟ้ากระจ่าง ข้าจะไปค้นหาที่อัญเชิญนาที หากจำเป็นข้าจะค้นหาทั้ง4ดาราจักรข้าไม่เชื่อว่าวิญญาณดวงที่3จะสามารถออกไปจากโลกถ้ำได้ เซียนเต่าสีรุ้งนั้น ทะยานเข้าหาดาราจักรอัญเชิญนาทีเขายังคงมองโลหิตในมือโลหิตนี้ไม่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่เซียนเต่าสีรุ้งรู้ว่าโลหิต มีพลังชีวิตของคนในถ้ำหากมันเจอกับคนที่มาจากในถ้ำจะไม่เกิดอะไรแต่หากเจอกับคนนอกถ้ำที่มาเกิดใหม่มันจะเปล่งแสงทว่าระยะของหยดโลหิตไม่กว้างนัก และมีเพียงแค่หยดเดียวจึงเสียเวลาไปมากอย่างไรก็ตามเขารอนานมากขณะก้าวออกไปเซียนเต่าสีรุ้งมาถึงดาราจักรอัญเชิญนาทีเริ่มค้นหาโดยการค้นหาแบบนี้วิญญาณดวงที่3จึงไม่สามารถซ่อนตัวได้ อีกไม่นาน ก่อนที่ความลับใหญ่หลวงที่สุดในถ้ำจะถูกเปิดเผย วังหลินกำลังค้นหาวิญญาณดวงที่3เช่นกัน วังหลินนั่งอยู่บนภูเขาส่งสัมผัสวิญญาณเข้าห่อหุ้มแดนสวรรค์เขาพบกับชิงสุยอยู่ในตำหนักไม้บนภูเขาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ของแดนสวรรค์ ผีเสื้อสีชาติอยู่กับชิงสุยสองพ่อลูกอาศัยอยู่ที่นั่น ตอนนี้ชิงสุยกำลังยิ้มให้กับผีเสื้อสีชาติชี้แนะแนวทางในการบ่มเพาะให้กับนางซึ่งมีพรสวรรค์อยู่แล้วจึงเรียนรู้ได้มากมาย การบ่มเพาะเน้นไปที่อารมณ์ความรู้สึกและจินตนาการ จินตนาการคือทุกอย่างและ ชิงสุยนั้นมองขึ้นไปบนฟ้าในสายตามีความรู้สึกซับซ้อน ต่อมาจึงยืนขึ้นผีเสื้อสีชาติฝึกฝนด้วยตัวเองไปก่อนพอมีบางอย่างต้องทำ เพียงเท่านั้นชิงสุยก็เดินออกมา ผีเสื้อสีชาติมองตำแหน่งที่พ่อหายไปและเผยความกังวล ก่อนจะหลับตาบ่มเพาะต่อไป คลื่นดังขึ้นบนภูเขาที่วังหลินอยู่ ชิงสุยก็ก้าวเดินออกมา ศิษย์พี่ชิงสุยช่วยข้าค้นหาวิญญาณที วังหลินคำนับฝ่ามือ ชิงสุยก็คิดจากนั้นเขาพยักหน้าเจ้ารู้ตัวตนของข้า วังหลินนั้นพยักหน้าตอนที่อยู่ในดินแดนเจ็ดสีเจ้าไม่ได้ถามข้าแต่ข้าค้นพบคำตอบด้วยตัวเองความจริงข้ารู้ว่าข้าเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยววิญญาณถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้น ขออภัยที่ไม่ได้บอกเจ้าเรื่องนี้ข้าไม่อยากยอมรับตัวเองชิงสุยก็หลับตา เขาเอ่ยว่า ลงมือเลยข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะใช้วิธีอะไรแต่ข้าจะช่วยเจ้าให้ดีสุด ข้ารู้เพียงศิษย์พี่ชิงสุยเป็นหนึ่งใน7เศษเสี้ยวเท่านั้น ส่วนอีก6นั้นข้าไม่มีเบาะแสแต่ศิษย์พี่สบายใจได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะไม่ยอมให้3วิญญาณเข้าประสานและกลืนกิน7เศษเสี้ยวได้แน่เมื่อข้าค้นพบวิญญาณดวงที่3ข้าจะฆ่ามันวังหลินยื่นแขนออกไปบริเวณกลางหน้าผากใบเรือหน้าปีศาจลอยออกมามันขยายออกไปจนเป็นขนาดใหญ่ เข้าครอบคลุมทั้งสองคน ใบหน้าน่ากลัวดูดุร้ายพุ่งเข้าใส่วังหลินและชิงสุยมันอ้าปากและกลืนกินทั้งสองคน พอทั้งสองถูกกลืนกินความคิดจิตใจจึงสั่นเทา ราวกับสายฟ้าระเบิดนำพาจิตวิญญาณทั้งคู่กลับไปยังยุคโบราณเป็นตอนที่วิญญาณของราชันสีรุ้งถูกแบ่งออกเป็น3วิญญาณ7เศษเสี้ยวเริ่มการค้นหาวิญญาณโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ